นะขโมยหัวใจสาวๆถ้าชาวโชคิมาขโมยหัวใจสาวๆเหรอมีคนย้ายกันต่อเนื่องมา โอเคเรียบร้อย นะครับ ผมสงสัยว่าเห็นไหมอะ เนี่ยน่าจะเห็นนะ ทำไมนกตัวอื่นไม่ออกปกติมันจะนกออกทุกที่นะที่เราฆ่า แล้วผมจะตาย <laughs> จังหวะนี้ปันเดสปันเดสไปเลย
You have defeated an enemy.
พี่ฟอง
An ally has been defeated. Double kill. Enemy onslaught.
ขอคิวแล้วเพื่อนอุ้ยชิบหายแล้ว โอเคครับพี่ต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตั้งขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของจอมโจรคิดนะครับนี่ก็เป็นร่างของมาโคโปโลครับแล้วมาหรือเฮเตะนี่เองนะ เพลงมาเต็ม โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มกันเนี่ยวันนี้ก็มีสปอนเซอร์ใจดีเช่นเคยนะครับอย่าง Richman Shop นะครับก็ตอนนี้นี่ครับ Richman Shop นะครับมีกิจกรรมอยู่นะครับ Lucky Coin นะครับใครที่เข้ามาร่วมสนุกเนี่ยลุ้นรับรางวัลนะครับอย่างตัวของ Nintendo Switch สองนะครับได้ถึง ยี่สิบห้า สิงหานี้เลยนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวของจอมโจรคิดนะครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคูปองเข้ามาแล้วเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคเรามาเข้าช่วงสุ่มกันต่อนะครับอันนี้คือดอยแทบไม่ได้แตะกิจกรรมก่อนจะถึงเลยนะครับเพราะงั้นดอยจะมีแว่นขยายที่แค่ห้าสิบห้านะดอยพยายามรับมาหลายที่แล้วไม่รู้รับครบหรือยังนะครับเราเริ่มกันเลยแล้วกันวันนี้ดอยเตรียมคูปองมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะครับ เก้าพันสองร้อย นะมันมีฟรีอยู่ห้าสิบห้านะครับ ได้การ์ดสะสมพิเศษแล้วสี่อันค้นหาเริ่มต้นขึ้น โอ้ นานี้ อ๋อ มันเก็บการ์ดให้ครบใช่ไหมโอเค อันนี้คือฟังก์ชัน แต่มีอยู่แค่เจ็ดสิบสองเหรียญเองก็คือ ก็คือเน้นสี่สิบเหรียญมันมีมากกว่านี้ใช่ไหม นี่กดไปแล้วสามสิบแว่นขยายนะครับ ไปต่อครับ อันนี้ถ้าผมแปลแบบง่ายๆให้ผมสุ่มแบบให้ครบแล้วกันนะ อยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ โอเค ก็ถ้าโดยสรุปถ้าเกิดดอยแบบไม่ค่อยได้เล่นกิจกรรมเนี่ยหนึ่งนะหน้าดอยครั้งก็ถ้าสรุปเนี่ยดอยได้ประมาณสองร้อยแปดสิบเจ็ดเหรียญนะครับก่อนเข้าสุ่มจริงเนาะอันนี้คือแบบว่าไม่ไม่ค่อยได้เล่นกิจกรรมนะคิดว่าทุกคนที่เล่นกิจกรรมมากกว่านี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะแว่นขยายมันจะได้แบบแจกมาด้วยเพราะงั้นก็น่าบางคนน่าได้สี่ร้อย สามร้อยนะดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดสมมติคนแบบไม่ทำกิจกรรมแบบดอยอยากมาสุ่มเลย skin แรกเนี่ยโดนกันเท่าไหร่นะเพราะดอยคิดว่าดอยทรงนี้เหมาอ่ะมามาแน่แม่จ๋า ไปครับสิบครั้งแบบดอยกด skip เลยแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็ว แต่ทีเนี้ยดีมันก็มี skin ที่เราหามาให้ drop นะ นี่ไปแล้วประมาณเกือบพันกว่าๆนะ ได้อยู่สองสามร้อยเหรียญนะ เออร้อยสี่สิบว่ะ มีอยู่จริง ไปต่อเลยผมไปเร็วๆแล้วกัน ก็สี่สิบอีกอะ <laughs> อ่ะหกสิบอ่ะจะได้อยู่ อีกสองร้อยห้าสิบสามว่ะ มันมีเขียนบอกด้วยว่ะว่าแบบขาดอีกเท่าไหร่เราจะได้นะ อ่าสองร้อยสิบสามไหมโอ้โห ล่อซื้อสุดๆ สีม่วงๆมาเยอะดูดีนะ เฮ้ยสามร้อยว่ะ มีอยู่จริง โอเค เอ้า อ๋อ อันนี้คือแลกได้ แลกเลยดิ รออะไรไปก่อนเลยแล้วกัน อันนี้จบงานเลยปะเนี่ย <laughs> ปะ สวยงาม อืม โคตรเท่ ใช้ปืนด้วยประเด็นเลย
さて今宵の前夜祭、我が死体が繰り出す奇跡をとくとご覧あれ。
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่า นี่มีหน้ากากทางซีโร่เฮ้ย เราเจอดวนดวนเขามีเพลิฟายผมมีเดทเราเหมือนกันต่างกันแค่ spell นี่มันแข่งกันวัดชูเคนทอสนะแต่ว่า <laughs> ฮาอยู่แต่ผมมีกบว่ะเขาจะมีรวบยังไง นี่ไง หน้ากากทักซิโดคอมโบกับจอมโจรคิดนี่ไงปะทะกันเหมือนกันเป๊ะสู่การรีวิวกันต่อ รอบนี้เราได้ปะทะกันด้วยแบบเหมือนกันเป๊ะ
泥棒は誰しも怪盗紳士の大ファン。
มาดูว่าใครจะใส่สูทและเท่กว่ากัน อืม นะครับ นี่ไงผมเคลียร์คลิปไวกว่า เพราะอะไรอะเหรอ มันเป็นความลับของผมนะกัปตัน
ああいう仕掛けのものはこっちの方が専門なんでね。
ผมไขก่อนคน คนไขก่อนได้เปรียบป่ะ เราไขก่อนได้เปรียบนะฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นะขโมยหัวใจสาวๆ ถ้าชาวจะคิดว่าขโมยหัวใจสาวๆเหรอ <laughs> ในการ์ตูนมันใช่เหรอวะ มันไม่ก่อการร้ายแบบบางอย่างอะว่าแบบขโมยวัตถุสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่น่าใช่นะ น่าจะผิดเรื่อง นี่มัน skin ฮาฟูของแท้นี่หว่า ถ้ามาขโมยหัวใจสาวๆจริง
First blood.
อ้าว
I learned.
รวมตัว กำลังไปช่วย
An enemy has been defeated.
โอเค ได้อยู่ ผมน่าจะเดสไม่โดนนะ เพราะว่ามันมีล้างนะเมื่อกี้
完璧主義者なん
ไม่เป็นไรครับ เท่อยู่ เผลอหลบ
残念です。
เผลอหลบใช่ ไป ผมซ้ำศพไม่ทันไหม
残念ですが。
โจมตี
มีคนอยากรำมาดิ
飲み込むのです。
ไปแล้ววะรำแล้วเขารำแล้ว ทำไมผมโดนแทงอะ
An ally has been defeated.
เพราะมันแปลกๆกับเพื่อนมันในป้อมเขาไง
Ally has been defeated. Enemy double kill.
เราก็ควรจะต้องเลสเปคป้อมเขานิดนึง แย่แล้วผมจะตุย
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้ลูดไม่โดนเลยนะเมื่อกี้
ถูกโจมตี
<laughs> ถ้าเขาลูดโดนเขาจะอันติได้นะแต่เขาเสียเนจีสองท่านะมันก็เลยอันติไม่ติดนะแต่อันติติดดอยก็ยังมีอันติเอาไว้หลบอยู่นะมันก็เลยไม่มีปัญหานะเมื่อกี้เผื่อไว้ก่อนเฉยๆนี่ผมกดนี่ครับปุ่มซ้ำศพนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
目当てのものじゃなかったので、
มายืนบนศพเขาแล้วมันเขาบอกว่ากันว่าโชว์ตัวนะดอยไม่เคยโดนนะเลยไม่รู้ต้องให้ฝั่งลองซ้ำศพดูนะจะได้รู้ว่ามันโชว์ตัวจริงป่ะถ้ามันโชว์ตัวจริงนี่เป็นฟังก์ชันได้เลยนะ
宝石はお返しでだけだからな。
แบบล่อให้ฝั่งมาฆ่าเราอะไรเงี้ยมันเป็นความเป็นการทอนหนึ่งแบบเลยนะ
同じマジックを二度繰り返してはならん。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมเขาถอยมาเลยวะ โอ้ออนเดส
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
มาแล้ววะ มีคนย้ายกันต่อเนื่องวะ
つまんねえぜ。
โอเคเรียบร้อย
泥棒は誰しも
นะครับ
An ally has been defeated.
ผมสงสัยว่าเห็นไหมอะ เนี่ยน่าจะเห็นนะ ทำไมนกตัวอื่นไม่ออกปกติมันจะนกออกทุกที่นะที่เราฆ่า
残念ですが。
แล้วผมจะตาย
ของ
ถามเขาหน่อยเห็นไหมอยากรู้อ่ะผมอยากรู้ว่าเห็นไหม
นะ
มันเป็นอีโมดเหรอ ไปถึงเห็นขึ้นมาเป็นตัวแบบเรืองแสงปะ <laughs> ถ้าเห็นเป็นตัวเรืองแสงขึ้นมานี่ปั่นชิบหายเลยนะ
ไปซุ่มรอ
An enemy has been defeated.
ที่พุ่มไม้นั้นระวังพุ่มไม้ด้วย
この怪盗キッドに
Onslaught. An ally has been defeated.
เฮ้ยเอาวะ
Double kill.
ตอนต้น
Enemy double kill.
ไปเข้าไปแล้ววะ
残念ですが。
โห
An enemy has been defeated.
ดีอย่างสวย <laughs> มันถึงปลอมอ่ะ
つまんねえぜ。
เอาแล้วก็รูดอย่างงี้ผมก็ว้าไปเลย เรียบร้อยเลย
An enemy has been defeated.
วิ่งปลอม
An enemy has been defeated.
ผมขายอยู่ไกลๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆผมยังไม่อยากเข้าไปตรงนั้นอยู่ห่างๆอย่างห่วงกัน นึงนะแปลกๆมากเลยวะรอเรียกมันลำไม่หยุดเลย
An ally has been defeated.
เออเป็นตัวปลอมทำ
俺は完璧主義者なんでね。つまんねえぜ。
Your team has destroyed a tower.
ไปก่อนเอาแค่นี้แหละ
Dominating.
<laughs> ผมไม่เอาเยอะ คนกันเอง รูดกันแค่นี้แหละ
残念ですが。じゃあな。
แปลกๆว่าผมเผื่อแดดโน้ แตกเลยผมเผื่อแดดใส่ฟอร์เรนเป็นบุญเลย <laughs> ลำสวยมากน้อง
An
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเยอะกว่าเขาเยอะกว่า
An enemy has been defeated.
ถอย
こっちの出方を伺ってたのか。
Enemy double kill. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
โจมตี
残念ですが。
Ultimate.
เป็นข้อเลย
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใช่เหรอจำนวนคลิปเป็นต้นแบบของดีไซน์ทักซิโดเหรอใช่เหรอแต่มันถือว่าคล้ายกันนะมาตอนคืนคล้ายกันนะ จังหวะนี้ปั่นเดฟปั่นเดฟไปเลย
Shut down. You have defeated an enemy.
ปิงปอง
An ally has been defeated. Double kill. Enemy onslaught.
ขอคิวแล้วเพื่อนโอ้ยชิบหายแล้ว no
Your team has destroyed a tower. Enemy.
เมื่อกี้ผมหลบได้ก็คือจบแต่ผมหลบไม่ได้ แต่ตอนโจคิดนี่ เด็กๆบางคนยังรู้จักอยู่เพราะว่ามันแบบถือว่าใหม่อยู่คนนั้น
Dark Slayer has been defeated.
มาแล้วหนึ่ง
You have defeated an enemy.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอา damage เหรอนี่เลย ส่งนี่เลยดาบแดง
いつ何時たりともポーカーフェイスを忘れるな、だろ。つまんねえぜ。
Your team has destroyed a tower.
<laughs> แล้วมันไกลเกินจริงอะเด้
An ally has been defeated.
มีบ้านกัน
Your team has destroyed a tower.
ออกดาบคีเดียวผมว่าถ้าอยากได้ damage อะดาบคีน่าจะดีกว่า
こっちの方が専門なんでね。
เฮเตะต้องแบนไหมปัจจุบันดอว่าไม่ต้องแบนก็ได้แต่ดอคนยังแบนเยอะอยู่มัน ก็ถือเป็นตัวที่เล่นง่ายอยู่ตัวหนึ่งนะหมายถึงว่า ulti และเดทมันก็ได้ kill ฟรีอยู่ระดับหนึ่ง
不可能はないってことをな。
แต่ว่าชิ้นแรกเดาว่าเป็นทารอนน่าจะยังดีกว่านะแผ่นนี้
ป้อมเลน Dark ของ
Your tower has been
เราถูกโจมตี
อาจจะดูกลับมาเกิดช้านิดนึง
destroyed.
ต้องรอทารอนกับคอนแต่ก็ไม่นานมาก นี่นะผมเพื่อนผมโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบจัด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โดนอะไรวะเนี่ยโดนนาตาย่าเต็มเม็ดเลยวะ
Enemy dominating. Enemy double kill.
แปลกๆแล้วครับทำไม skill นี้รู้สึก skill หนึ่งไกลขึ้นเอ่อ skill หนึ่งของ skill นี้มันจะเอฟเฟกต์กว้างกว่าปกตินะครับแต่ว่าจริงๆไม่ได้ไกลขนาดนั้นมันไกลเท่ากับปกติ
An ally has been defeated.
เนี่ยให้ดูเนี่ยมันไกลสุดจอยนะแต่ว่าโดนจริงๆไม่ได้สุดจอนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดได้ นี่นะโอ้โหเขาชกกันยับเลยวะ
Enemy legendary.
นาตาย่าตัวนี้มันตึงนะ
โจมตี ฟลอเรนติโน
รูดใส่ข้างไปนะครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เอฟเฟกต์มันดูไกลเกินนะแล้วผมผมก็กะไม่ค่อยถูกเหมือนกัน นึงนะ อันนี้คือสาย full damage เลยนะแบบแรงกับแรงจัดแต่บางมากเลยวะตอนนี้
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ก็เยอะแฮะ อันเดสไป
You have defeated an enemy.
สวยๆป่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แต่ยาต้องกันแล้วสี่ตัว จังหวะนี้แหละ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Enemy legendary.
เรียบร้อย
Shut down.
แล้วผมก็จะเต้นด้วยแบบ ตื้อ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 พอกูเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเขาหาว่า toxic เยอะ <laughs> โอเค มาเละ สุดจะเท่ว่ะตอนนี้ ต่ำศพจริง จริงมันกินขาดทุกอย่างนะถ้าเปิดตรงเปิดตัวดูดีนะมีสกุลใช้ได้นะครับครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของไฮยาเตะนะครับจอมโจรคิดนะฮะก็เป็น skin collab ที่สวยมากๆนะ skin นี้ดอยต้องอวยเลยเพราะว่าเท่าที่เล่นมาค่อนข้างถูกใจนะเสียอย่างเดียวนะครับคือโดนแบนบ่อยมากนะยังหาโอกาสเล่นไม่ค่อยได้แต่ก็ดีกว่าโคนันตรงที่มันเป็นตัว meta นะเพราะงั้นโอกาสที่ได้เล่นเนี่ยก็จะสูงกว่านะฮะก็ใน skin นี้เนี่ยดอยสุ่มไปทั้งหมด สองพันหกร้อย คูปองนะครับแล้วก็ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกรอบโปรไฟล์นะครับหรือจะเป็นป้ายคิวนะครับสาระคิวหรืออะไรก็ตามนะคือได้ค่อนข้างเยอะนะครับปุ่ม skill อะไรได้ครบหมดเลยนะก็คุ้มมากนะสำหรับ skin นี้ใครที่เล่นกิจกรรมมาเยอะๆเนี่ยก็ราคาสุ่มก็จะถูกกว่าดอยสุ่มได้นะครับที่ดอยสุ่มไปเนี่ยมีโชคดีได้สามร้อยประมาณรอบนึงแล้วก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบหรือหนึ่งร้อยหกสิบประมาณรอบสองรอบได้นะถือว่าดวงดีเหมือนกันในการสุ่มดอยคิดว่าถ้าคนดวงซวยเนี่ยคิดว่า สามพัน แล้วก็น่าจะเอาอยู่นะครับหรือใครที่ทำกิจกรรมเยอะๆเนี่ยดอยว่า หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน น่าจะอยู่นะ skin นี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงนะฮะก็แล้วแต่ว่าคุณสุ่มได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ทำกิจกรรมมาเยอะแค่ไหนด้วยประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับการรีวิวจอมโจรคิดนะครับก็สำหรับไฮเตะใน meta เนี่ยถึงแม้ว่าจะโดน nerf ดาบสายฟ้าไปเนี่ยก็ยังคงเก่งอยู่ดีนะครับมันยังคงมีค้อนที่ปรับมาใหม่นะฮะเพราะงั้น skill ต่างๆมันก็ยัง combo ได้ดีนะดาบสายฟ้าปัจจุบันไม่ออกกันแล้วนะครับเล่นเน้นสายเป็นทารอนกับค้อนแทนเนาะก็จะเล่นได้เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ครับก็เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะถ้าใครอยากได้จอมโจรคิดเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ Richman Shop นะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน